น้องบีต้มปลาใส่ผักกะแยงพี่น้อง ต้มปลาหยังบี
ปลาดุก ใส่บักบวบเด้
อู้ใส่บักบวบใส่บ้านๆเฮานี่พี่น้องใส่ผักกะแยง
ใส่ผักกะแยงใส่บักบวบสดน้ำ
คนน่ะผักกะแยง
ปลาอยู่ข้างล่าง
ปลาอยู่ข้างล่าง
คนแห้งบ่ได้
คนแห้งบ่ได้ปลามันสิเละปลาดุกครับผม
นี่มันสุกแล้ว
เดี๋ยวไปมึงปูขัวโอ้ยขัวหอยโอ้ยขัวหนู ต้มปลาต้มปลา
อย่าเฮ็ดตอนน้อยพี่น้อง
เฮ็ดตอนใหญ่ๆเล่น
เออตอนใหญ่มันจังอันนั้น มันจังได้ยำ
แต่แค่กระดูกเนาะ ถ้าฟักเอามัน ปูแล้วตำเครื่องก็มีหอมบักพริก พริกแห้งพี่น้องหอมตะไคร้ เราเฮ็ดตอนบักใหญ่เลยพุ่นน่ะ
ตอนโคโลเคเลมันจังแซ่บ
ตัวใหญ่เด้อพี่น้องบ่แม่นตัวน้อยๆเด้อ
โอ้ตัวใหญ่เป็นโลพุ่นเนาะ
บ่ถึงดอก
โลแล้วโลแล้วเนาะ
กว่าอีกติตัวใหญ่ตัวใหญ่ของเราอยู่หนูบ่ได้แม่นหนูฟาร์มหนูนั่นเด้
บ่แม่นหนูฟาร์มเด้
หนูน้ำหน้า
หางบ่วงเด้
หนูน้ำหน้า
หนูเขาหางบ่วงเด้เขาเอามาให้
หนูธรรมชาติน้ำไห้น้ำหน้าเฮา
หนูธรรมชาติเด้หนูอยู่ไฮ่นาเด้
กินข้าวใหม่ๆ
เออ
กินข้าวถอกใหม่ๆนี่พี่น้องมันเด้อพวกเครื่องแกงเพิ่นก็ตำแล้วเด้อพี่น้องพริกแห้งตะไคร้หอมแดง
เรียบร้อยแล้วพอตำเรียบร้อยหมดแล้ว
ซับให้เพิ่นซับก่อนพวกผักอุ้ยเมืองน้องบีสิแบ่งไปหน้า
ตักไปหน้า
สดร้อนๆผักกะแยงเก็บมาจากน้ำคันแท่หน้าพี่น้องใหม่ๆสดๆซุมื้อเขาเจ้าพอปลูกขายเด้ผักกะแยง
ปลูกขายแล้วเดี๋ยวนี้เป็นกระถางเนาะ
ขาย
กระถางละร้อยจังซี่เฮามาปลูกใส่ได้โอ้เหลี่ยมตาแดด
อันนี้ผักใส่ขัวหนูครับผมก็มีผักอิหยังก่อนนี่ผักคาดบ่
ผักคาด
ผักคาดต้นหอมผักซี่ลาวใส่บักเขือคืนพร้อมนี่บักเขือคืนตาขัวหนูแล้วก็ใบอิหยังวะนี่ใบผักคาดบ่
ใบอันชะพูเห็นไหมผักอีเลิศบ้านเฮา
เตี้ยเอาคือใส่ผักหลายแต่ป้าดพี่น้องเต็มกะละมังหนึ่งว่าน่ะ
เจ้าของสวนมาเอง
เจ้าของสวนมาเองมึงเราใส่บักเขือนี่แซ่บเด่นบักเขือเหลียงบักเขือคืนเนี่ยเขาเอิ้นว่าน่ะลูกโดดก็มีเต็มกะละมังหนึ่งเอาเราปรุงรสเลยเด้พี่น้องเอาเครื่องลงใส่น้ำปลา
อย่าลืมรสดีเด้อพี่น้อง
เจ้าใส่หยังไปเนี่ยพ่อ
อันนี้ใส่แต่น้ำปลาอันนี้รสดี
น้ำปลารสดี ปลาร้าบ่ใส่บ่
บ่ ปลาร้าบ่ใส่
ติใส่น้ำปลาเด้อติ
แต่ว่าก็สิใส่จักหน่อยอยู่
หยอดจักหน่อยติ
หยอดอยู่ให้มันหอม
หอมน้ำปลาร้าจักหน่อย
น้ำปลาร้าจักหน่อยที่พอแล้วนี่
พอได้กินหอม
พอกินหอม
คลุกเข้าเข้ากัน
เข้ากัน น้ำล้างครกอย่าถิ่มเด้อพี่น้องเอ้ย น้ำล้างครกเด้อลูกจื้อไว้แท้ๆ
น้ำล้างครกแล้วเดี๋ยวจังเอาไปใส่เอานี่ไปขัวก่อน
น้ำล้างครก จังเอาไปใส่ น้ำใส่จักหน่อยเพื่อกันมันแห้ง คั่วให้เนื้อสุก จังเอาผักใส่
เพียงข้างมันอันจะเติมมันนั่นจะเติมเปลี่ยนมัน
<coughs> จะหน่อยเขามาท่านพอดี เขามา ผ้า นี่เขามาเล่นในบ้านก็เลยเห็นปู่คั่วหนู ก็เลยสิถ่ายให้มึงพี่น้อง ทัพพีบ่มีบ่
นั่นเด้ทัพพีอยู่ฝาหมอนไหม
เอาส่วนคนตุลุยตุลุยอยู่เว้ย
อยู่หมอนนั่นน่ะ
มันสะท้อนแสงพี่น้อง ผักกะละมังหนึ่ง
ผักหลาย
อ่ะ นี่เราขัวแล้ว หอมเถอะล่ะ ขัวเนื้อมันสุกซื่อๆบ่
แม่นให้เนื้อสุกกินได้พุ่นละจังเอาผักลงใส่ ผักลงใส่
จังเติมน้ำ
5 นาทีกับ
ปรุงเลยติ
เรียบร้อยกินได้
มึงเราเฮ็ดตอนพี่น้อง อุ้ย ตอนใหญ่ๆไปเลยครับผม ลางคนฟักตอนน้อยๆนะ
เพราะว่ามัน แหยะ
มันบ่เป็นตากิน
มันบ่ได้กินมันแหยะ บ่พื้นพอ
มันติดกระดูกเนาะ
มันติดดูก พอมัก
ถ้าสับก็ต้องสับละเอียดไปเลยให้กินได้ทั้งกระดูก
แม่นคันถ้าซับ คันถ้าซับก็ต้องซับให้ละเอียดคือลาบนี่คือฟักคือลาบนี่
ถ้าฟักตอนน้อยหลายกระดูกยาก
แม่น
หยอดน้ำนิดนึงเพราะให้มันบ่ไหม้ แล้วก็คั่วไปเรื่อยๆครับผม
พ่อบ่ไม่ บ่ไม่หมอลูก
ปรุงรสก็มีแค่ น้ำปลารสดี
อืม
แต่ว่า เฒ่าพอแล้วบ่ใส่ ผงนัว
ผงนัวบ่ใส่ใส่รสดี
แล้วใส่แต่รสดี กับน้ำปลาแค่นั้นล่ะ
พอบ่มักผงนัว
ลางคนก็หยอดน้ำปลาลางคนก็ใส่น้ำปลาร้า
แม่น
อันนี้เราเอาน้ำปลาร้าใส่นิดนึง
ใส่พอมันหอม
แล้วแต่สูตรไผสูตรไผดอกพี่น้อง
แล้วแต่สูตรตำราไผมัน
แต่ว่า หอมอีหลีว่ะ คั่วให้ หนูสุก
สุก
ก็จังเติมน้ำครับผม ว้าตอน สับบ่ขาด น้องพิมพ์มักแล้วนี่ แกนกบๆ นี่ เออ หอมคัก พอเนื้อมันสุก
มักน้อยมักหลายมักอุจุ
ปู่ก็เอาผักลงใส่เลยครับ
เลือกน้ำได้ อันนี้ผักกระเดาเด้อพี่น้อง
โอ้ ใส่ผักกระเดาพร้อม
เออ อย่าใส่หลาย มันสิขม
โอ้ ลืมไป ลืมไป ตาหน่อยถามว่าผักอีหยัง ใส่ผักกระเดาพร้อมพี่น้อง
ใส่หลายผักกระเดา
เออ เขาเจ้ามักได้ใส่ผักกระเดา
อย่าใส่หลาย
ลางคนเขาเจ้าก็ใส่ผักดังขมเนาะ
เออ อย่าใส่หลาย
นี่น้ำล้างครก
เพราะว่ามันหลายโพด
หลายก็เอาออก มันสิได้จ้ำน้ำเด้
จ้ำดี โอเค
นี่ซ้ำนี่แหละพี่น้อง บักเขือ
นะ
ผักไส่ก็มีเด้
ผักไส่
ดอดยอด ยอดมะระเนี่ย ว้าว น่ากินตัวละพี่น้อง นี่ เรียบร้อยครับผม เพราะว่าเราปรุงเครื่องเรียบร้อยหมดแล้ว
เรียบร้อยแล้วเด้
หนูสุก
หนูสุกแล้ว
กับปรุงได้ครับผม มีฮอดลูกโดด
ซีมได้แล้วเด้นี่
ซีมได้เพราะว่าหนูสุกแล้วครับ เป็นไง
พอหมดทุกแนว
พอหมดแล้วพี่น้อง อ่ะ โอเคครับผม
แต่เกลือใส่จังหน่อย เกลือจังหน่อย
ปู่ทำคั่วหนู ให้หลานๆ กินครับผม น้องพิมพ์ น้องพิมพ์มากขนาด โอเค ไปก่อนครับ สวัสดีครับ ฝีมือปู่ทำกับข้าว
เกลือเด้อพี่น้องนี่
อ๋อ นี่ โรยเกลือนิดนึงบ่
โรยเกลือนิดนึง เพราะว่ามันสิจาง ให้มะเขือสุกก็กินได้
เพราะว่าหนูสุกหมดแล้ว
หนูสุกหมดแล้ว อันนี้พอรอแต่มะเขือ
อ๋อ
รอมาให้มะเขือ
อ่ะ ไปก่อนพี่น้อง แซ่บๆ
อ่ะ หอมๆ โชคดีลูก เฮ็ดกินผู้ใดอยาก
ไปครับ